หลอนไดอารี่ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนส หมู่พิชิต หรือสิบเอกพิชิต ผู้บังคับหมู่ทหารพราน ที่มีภารกิจปฏิบัติงานอยู่ที่ชายแดนทางภาคอีสาน เขามีลูกน้องคู่ใจและสามารถตายแทนกันได้อยู่ทั้งหมดเจ็ดนาย พวกเขาล้วนผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชน เรียกว่าเป็นทหารเดนตายก็ว่าได้ ทั้งสมรภูมิลาวภูหินล่องกล้าและอื่นๆวันนี้เอง พวกเขาก็มีภารกิจเดินหาข่าวริมแม่น้ำโขง ตรวจดูว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ทำการขนย้ายผงนรกข้ามโขงมาหรือไม่ หมู หน่วยเหนือส่งข่าวมา ว่าจะมีการขนย้ายผงนรกข้ามมาทางนครพนมเช้ามืดวันพรุ่งนี้ ครับผม หมู่ของผมพร้อมเสมอครับ ดีมากทหาร พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ก่อนฟ้าสางให้ออกปฏิบัติการทันที สิบเอกพิชิตรับคำอย่างแข็งขันพร้อมทำความเคารพ ก่อนจะเดินไปหาลูกหมู่ของเขา เฮ้ยพวกเรา มีขนมหวานมาให้เคี้ยวเล่นอีกแล้ว สิบเอกพิชิต ส่งซิกให้ลูกหมู่ทราบถึงโค้ดลับในการออกปฏิบัติงาน ซึ่งรู้กันเฉพาะคนใกล้ชิดเท่านั้น ก่อนฟ้าสาง หน่วยทหารพรานจำนวนแปดนายพร้อมอาวุธครบมือ และเครื่องมือสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ก็ออกลาดตระเวนเลาะริมแม่น้ำโขง เพื่อปฏิบัติการเด็ดหัวนักค้าผงนรก ขณะที่หมู่ทหารพรานกำลังเดินลาดตระเวนกันอยู่ ผลวิทยุก็เข้ามารายงานกับหมู่พิชิตให้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม หมู่ครับมีรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักค้ายาครับ ผลวิทยุพูดพร้อมส่งหูฟังให้หมู่พิชิต รับทราบครับ พวกมันเคลื่อนไหวแล้วอยู่ห่างจากเราที่ สิบสามนาฬิการะยะสามกิโล สิบเอกพิชิตพูดพร้อมกระตุกปืน เอ็ม สิบหก ขึ้นมาเพื่อตรวจความเรียบร้อย ทหารทุกนายได้ตรวจสอบกระสุนในรังเพลิงเพื่อความไม่ประมาท ก่อนจะก้าวเดินพร้อมเข้าประจันหน้ากับศัตรูทันที ไม่นานก่อนฟ้าสาง กลุ่มของหมู่พิชิต ก็เข้ามาใกล้กับเป้าหมาย จนพอได้ยินเสียงสั่งการของฝ่ายตรงข้าม แต่ก็ไม่อาจจับใจความได้ ว่าพวกมันพูดคุยอะไรกัน หมู่พิชิตได้นับจำนวนของพวกมันเพื่อความแน่ใจ ได้ประมาณยี่สิบคน ซึ่งมากกว่าฝ่ายของเขาถึงสองเท่า แต่ทว่าพวกเขาก็ยังได้เปรียบเนื่องจากอยู่ในที่มืด หมู่พิชิต ส่งสัญญาณให้ทหารกระจายกำลังกันโอบล้อมไว้อย่างหลวมๆและรอสัญญาณเปิดฉากจากเขา ในอึดใจนั้น หมู่พิชิตก็ยก เอ็ม สิบหก ขึ้นในท่ายิง ก่อนจะลั่นไกออกไป แสงไฟที่ออกจากปากลำกล้อง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตำแหน่งของเขาในทันที มันได้สาดกระสุนกลับมา แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว หมู่พิชิตได้เปลี่ยนตำแหน่งการยิงไปแล้ว ทำให้กระสุนของฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้าใส่พุ่มไม้ เหล่าทหารที่ได้สัญญาณเปิดฉาก ต่างก็พากันระดมยิง การต่อสู้เปิดฉากได้ไม่นาน หมู่พิชิตก็รู้ว่าฝ่ายของตนเองนั้นเสียเปรียบทั้งกำลังคนและอาวุธ เขาจึงวิทยุขอกำลังเสริมจากหน่วยเหนือพร้อมแจ้งพิกัดให้ทราบ ผ่านไปไม่นาน เสียงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศที่เป็นกำลังเสริม ก็ดังกระหึ่มมาจากขอบฟ้าเบื้องบน หมู่พิชิตรู้งานเป็นอย่างดี เขาสั่งให้ทหารฉากหลบออกให้พ้นรัศมีกระสุนปืนของเจ้าแมลงปอยักษ์ ซึ่งกำลังจิกหัวลงเพื่อปฏิบัติการ เสียงปืนกลอากาศคู่หน้าพ่นกระสุนใส่พวกศัตรู จนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง หลังจากภารกิจของหมู่พิชิตเสร็จสิ้น เขาก็เข้าพบกับพันโทประสงค์ พร้อมรายงานความสำเร็จของภารกิจ พันโทประสงค์รับฟังรายงานภารกิจ พร้อมมองไปยังหมู่พิชิตด้วยความชื่นชม ดีมากหมู่ บอกลูกน้องให้พักผ่อนให้เต็มที่อีกสองวันมาเจอกัน พันโทประสงค์สั่งการ ก่อนจะกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของเขา หมู่พิชิตยกมือทำความเคารพ ก่อนจะหันหลังกลับแล้วเดินออกจากห้องนั้นไป เขาคิดในใจ ว่าหมาล่าเนื้ออย่างเขาคงต้องมีชีวิตแบบนี้ไปตลอดแน่ๆแต่เขาก็อดภูมิใจไม่ได้ที่ได้ทำงานปิดทองหลังพระ เช้ามืดสองวันถัดมา หมู่พิชิตและลูกน้องพร้อมกันที่ลานบิน ภารกิจครั้งนี้จำเป็นต้องเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อพบกับพรานนำทาง ก่อนจะให้นำไปยังจุดที่เครื่องบินตกในหุบเขาที่อยู่ห่างไกล มันเป็นสถานที่ลึกลับที่ต้องเดินเท้าเข้าไปเท่านั้น และไม่มีปรากฏในแผนที่ จึงต้องใช้ผู้ชำนาญเส้นทางอย่างพรานทองเป็นผู้นำ ทางหน่วยเหนือได้รับรายงานมาว่า เครื่องบินที่ตกนั้น มีการบรรทุกสารเคมีมาด้วย ซึ่งมันสามารถใช้ในทางการแพทย์ได้หลายอย่าง จึงไม่ต้องการให้ตกไปอยู่ในมือของผู้ก่อการร้ายหรือกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ภารกิจนี้จึงต้องตกเป็นของหมู่พิชิต และถูกย้ำว่า หากเกิดการผิดพลาด ทางกองทัพจะไม่รับรู้หรือไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น หมู่พิชิตรับทราบ ขณะที่อยู่บนแบล็คฮอคลำใหญ่ จิตใจของเขามั่นคง และคิดว่าต้องปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จ เขามองดูเพื่อนร่วมตายที่นั่งอยู่ไกลๆก็เห็นว่าทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติการอย่างไม่กลัวตายเลยแม้แต่นิด ไม่นาน ก็มีเสียงของนักบินแจ้งให้ทราบว่าอีกห้านาทีจะถึงจุดหมาย ไอแมงปอยักษ์กำลังลดระดับลงพื้นดิน สิบเอกพิชิตเป็นคนแรกที่กระโดดลงมา ตามด้วยเพื่อนทหารอีกเจ็ดนาย จากนั้น แบล็คฮอคก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทิ้งให้เขาและเพื่อนร่วมตายอยู่กลางป่าใหญ่ ที่พุ่มไม้ด้านหน้าของพวกเขา มีชายสูงอายุผู้หนึ่งเดินออกมา เขาคือพรานนำทางที่นัดกันไว้นั่นเอง พรานทอง แม้ว่าจะดูสูงอายุสักหน่อย แต่ร่างกายยังแข็งแรงกำยำไม่แพ้ชายในวัยกลางคน เขามาพร้อมอาวุธคู่กาย นั่นคือลูกซองเดี่ยวหักลำกระบอกเก่าคล่ำครือ สวัสดีครับหมู ผมพรานทองพรานนำทางไปยังจุดที่เครื่องตกครับ ผมหมู่พิชิตเรียกผมว่าหมู่เฉยๆก็ได้ เขาหันไปแนะนำเพื่อนร่วมภารกิจทุกคนให้พรานทองทราบ หลังจากทำความคุ้นเคยกันพอสมควรแล้ว หมู่พิชิตก็สั่งให้เดินทางทันที พรานทองเดินนำไปข้างหน้า หมู่พิชิตเดินตามไปเงียบๆทหารอีกเจ็ดนายต่างรู้หน้าที่ดี พวกเขากระจายกำลังกันเพื่อรักษาความปลอดภัย คืนนั้น ทุกคนก็มาถึงจุดหมาย ซึ่งเป็นหุบเขาที่ลึกลับ ก่อนจะมองเห็นซากเครื่องบินที่ตกอยู่ไม่ไกล หมู่พิชิตสั่งให้หยุดเดิน ก่อนจะสั่งให้พลทหารสมควร เข้าไปสังเกตการยังจุดที่เครื่องบินตก สิ้นคำสั่ง พลสมควรก็เดินแกมวิ่ง ไปยังจุดที่เครื่องบินตกทันที เมื่อมาถึงเป้าหมาย เขาก็เห็นศพของผู้โดยสารนอนเสียชีวิตอยู่หลายศพ แต่ละศพเริ่มจะเน่าส่งกลิ่นเหม็นออกมาจางๆบางศพก็มีรอยของสัตว์ป่ามากัดแทะไปบางส่วน เฮ้ยศพเดินได้ พูดจบเขาก็ถอยหลังกรู แต่ช้าไปเสียแล้ว มันคว้าคอของเขาไว้แล้วลากเข้ามากัดกินเนื้อสดๆ ทางกลุ่มของหมู่พิชิต ที่รอการรายงานของพลทหารสมควรอยู่ สักครู่ พวกเขาก็เห็นพลสมควรเดินกลับมา โดยที่ไม่ทันสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ไม่พ้นสายตาของพรานทอง เขารู้ว่ามีเรื่องที่ไม่ปกติเกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะได้ทำอะไร พลสมควรที่เดินมาด้วยท่าทางที่แข็งกระด้างผิดปกติมนุษย์ ก็ตรงเข้าหาเพื่อนทหารของเขา แล้วกระโดดเข้าไปกัดกินเนื้ออย่างหิวกระหาย พลสมควรไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้น เพราะบัดนี้ เขาได้กลายสภาพเป็นผีดิบกระหายเลือดไปแล้ว พรานทองที่สังเกตอยู่อย่างไม่วางตา เขาใช้ลูกซองของเขา จ่อไปที่หัวของพลทหารผีดิบทันที พรานทองทำอะไร นั่นมันทหารของผมนะ หมู่พิชิตตะโกนออกมา แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว นั่นมันไม่ใช่ทหารของหมู่แล้ว ไม่รู้ผีสางที่ไหนเข้าสิงมัน ดูเนื้อตัวมันสิ แบบนั้นยังจะเรียกคนได้อยู่อีกหรือ หมู่พิชิตผงาดถอยหลังไปสองสามก้าว จู่ๆพลทหารที่เพิ่งถูกกัดก็เริ่มชักกระตุก เขาลุกขึ้น ก่อนจะขยับตัวด้วยท่าทางแปลกๆเฮ้ยทหารมันเกิดอะไรขึ้น หมู่พิชิตตะโกนถามออกไป แต่ทหารคนนั้นก็ไม่ตอบ และทำท่าทางเหมือนจะวิ่งเข้าใส่ ร่างของพลทหารที่วิ่งเข้ามาได้หยุดชะงัก ก่อนจะล้มลงไปกองอยู่กับพื้น ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ผีดิบที่เป็นผู้โดยสารเครื่องบินอีกสิบกว่าร่าง กำลังเดินเข้ามาหากลุ่มทหารที่เหลือ พรานทองที่เห็นท่าไม่ดี เขาจึงรีบยกมือขึ้นพนมระหว่างอก แล้วท่องคาถาของเขาทันที พรานทองทำบ้าอะไรวะ หน้าสิวหน้าควานอยู่นะแต่ยกมือไหว้พวกมันทำไม พลทหารคนหนึ่งได้ร้องทักขึ้นมา แต่แล้วไม่นาน เมื่อพรานทองเป่าลมออกจากป่า ก็เกิดเป็นตัวต่อฝูงใหญ่ บินตรงเข้าเล่นงานกลุ่มผีดิบพวกนั้นทันที เวลาเดียวกัน หมู่พิชิตที่ตั้งตัวได้ เขาก็สั่งให้ลูกน้องที่เหลือถอยออกมาให้ห่าง และจ้องมองฝูงตัวต่อที่กำลังทำหน้าที่ของมัน ไม่นาน กลุ่มผีดิบก็เริ่มล้มลงเพราะทนพิษของตัวต่อไม่ไหว บางส่วนก็เริ่มถอยห่างออกไป ติดต่อจากหน่วยเหนือ มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายกำลังมุ่งหน้าเข้าไป รักษาพื้นที่ไว้ ย้ำรักษาพื้นที่ไว้ด้วยชีวิตอย่าให้พวกมันเอาสารเคมีไปได้ หลังจากได้รับคำสั่ง หมู่พิชิตก็แบ่งกำลังคนออกเป็นสองทีม ทีมแรกจะเข้าไปเก็บกู้สารเคมีออกมาให้ได้ ขณะที่ทีมที่สองคอยสกัดกั้นกองกำลังที่กำลังจะมาถึง ทีมแรกนำโดยหมู่พิชิตและพรานทอง พวกเขาเดินสำรวจเข้าไปในซากเครื่องบิน จนในที่สุด ก็พบกับกล่องบรรจุสารเคมี ที่ถูกยึดติดไว้กับผนังเครื่อง หลังจากใช้เวลากันอยู่พักใหญ่ จนในที่สุดก็สามารถเอากล่องสารเคมีออกมาได้สำเร็จ ด้านทหารที่เหลือก็คอยตั้งรับอยู่หน้าซากเครื่องบินตก พวกเขาหมอบซุ่มรออยู่ในพุ่มไม้ เตรียมพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มที่ ไม่นานนัก กองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็มาถึง หลังจากมองสำรวจรอบด้านอยู่ครู่ใหญ่ พวกมันก็เดินตรงเข้าไปในซากเครื่องบินที่ตกอยู่ เสียงปืนดังสนั่น กลุ่มคนร้ายหลายคนได้ล้มลง ขณะที่บางส่วนก็ยิงตอบโต้กลับมา การปะทะกันอย่างดุเดือดได้เริ่มขึ้น ขณะเดียวกัน หมู่พิชิตและพรานทองก็รีบนำสารเคมีออกมาจากเครื่องบิน หมู่พิชิตให้สัญญาณเรียกเฮลิคอปเตอร์เข้ามารับ ขณะที่ทหารที่เหลือ ยังคงสกัดกั้นกำลังของข้าศึกอย่างกล้าหาญ ในที่สุด เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยเหนือก็มาถึง ทุกคนรีบนำสารเคมีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ก่อนจะเรียกทีมสองที่กำลังสู้อยู่ให้ถอนกำลังกลับ ทหารที่เหลือ จึงค่อยๆถอยร่นกลับมา พลางยิงสกัดไว้เป็นระยะ เมื่อทุกคนถอนตัวได้อย่างปลอดภัย เฮลิคอปเตอร์จึงทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมภารกิจที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หมู่พิชิตมองไปที่กลุ่มข้าศึกที่อยู่ข้างล่าง ก็เห็นว่าเหล่าผีดิบ ได้กลับมาลุกขึ้นอีกครั้ง และเขาก็รู้ชะตากรรมของกลุ่มโจรพวกนั้นในทันที เขาหันกลับมาพยักหน้าให้ลูกน้องที่ร่วมภารกิจ ทุกคนโล่งใจ ที่ในที่สุดภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้ต้องเสียเพื่อนทหารไปถึงสองนาย แต่วีรกรรมของพวกเขา ก็ช่วยไม่ให้สารเคมีอันตรายตกไปอยู่ในมือของผู้ร้ายได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ทหารพรานเจอผีป่านรก สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ